กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม Khwan ส.บุญตาเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบเบื้องต้นของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม Khwan ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้ว Khwan ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับ ย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่องแปดวันอาทิตย์จะไม่ได้ภาคนะครับ ก็อย่าได้ตกใจไปครับ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้แน่นอนสำหรับช่องแปดนะครับ ส่วนลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเหมือนเก่า ไปสัมผัสกันเอาครับ พี่น้องผมบอกเกินคุ้ม ไปดูบรรยากาศไปดูขาใหญ่ไปดูตัวเงินก็สาดกันลายพิมพ์ได้เลยครับนะ แล้วก็วันธรรมดาผมก็ส่งในกลุ่มให้คร่าวๆนะครับ ถ้าผมไม่ติดธุระที่ไหน ก็พอได้เล็มนะครับนะสำหรับวันธรรมดาผม ผมก็ไม่อยากให้เล่นหรอกนะครับ แต่ก็พอได้เล็มอยู่ แล้วก็ไปติดตามเพจให้ผมนะครับ พิมพ์ค้นหาที่เพจ Facebook Khwan ส.บุญตาแข็งโป๊ก ขวัญเว้นวรรคสอเสือจุดบุญตาจิตแฮชแท็กแข็งโป๊ก ผมจะลงมวยชอบในเพจให้จันทร์ถึงศุกร์นะครับนะวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมอัดคลิปนี้ไว้ตั้งแต่เย็นวันศุกร์เลยนะครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์งานผมจะยุ่งนะครับนะวันนี้มีเวลาเพราะว่าวันนี้ก็ไปทำบุญนะครับนะเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ก็เลยมีเวลาก็เลยต้องอัดไว้เลยนะครับนะคู่ที่หนึ่งครับไอ้บิ๊กบอสสตเฉียวบางแสน หรือว่าละนองมวยไทยนั่นแหละหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์จะพบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน ไอ้บิ๊กบอสตอนนี้ขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นเม็ดยำรุนแรงหมัดศอกออกสนสู้ฝีมือครบเครื่องรวดเร็วมวยสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งนะครับฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดีครับ ดักเตะดักแทงก็สวยงามจะเดินเตะเดินแทงก็ทำเป็นนะครับ เตะสายหน้าก็ทำดีครับ สูงยาวพอกันครับทรงมวยแข็งแรงดีไอ้บิ๊กบอสตัวเนี้ยหัวใจถือว่ามั่นคงนะครับ เป็นมวยที่แพ้นอกยากนะกระดูกใช้ได้เลย จากศึกสายเพชรยินดี แต่ว่ามาโชว์ที่เกียรติเพชรแล้วแหละ แต่ว่าเป็นช่องห้าตอนเย็นล่าสุดนี้ ไม่ได้ต่อยกลางวันนะ ไม่ได้ต่อยกลางวันเลยมาเกียรติเพชรก็ตอนเย็นช่องห้า เวทมันก็เล็กเหมือนกันแหละครับนะต่อยร้อยแปดถึงร้อยสิบมีล่าสุดปล่อยต่อยร้อยสิบสี่ปอนด์ในบิ๊กบอสเนี่ยเพราะว่าเจอมวยแทนวันนั้นที่ช่องห้าตอนเย็นก็อัดมวยแทนไปในก็ปั๊มรัดมาตีเรื่องแรงสแปงทางลึกล็อกรัดมาตีกระดูกเดียวหนึบลูกขยันมีเห็นนะครับความตั้งใจดี ปล่อยปล่อยน้อยกว่านิดนึง ลูกดักแทงงามๆมีเห็นนะครับไอ้ตัวนี้บรรยากาศถือว่าดี ใช้ได้ อันเนี้ยถ้าเปรียบกับปอมงคลอินถือว่าดีกว่าแหละไปดูไอ้เพชรนิพนธ์อ่านิพนธ์ปอมงคลอินครับ ไอ้นี่ก็ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอก ออกสวนสู้ได้ดีเลยนะครับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวดุดันขยันครับกล้าแลกกล้าลุยครับไอ้เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะ ฉีบ จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าก็มีเห็นนะครับ จอมบูจอมดุเลยหมัดศอกมีครบเอาอย่างนี้ไอ้เพชรนิพนธ์เนี่ย แต่ว่ามันป้องกันตัวไม่เป็นปัญหาของมันครับเปิดหน้าเปิดตาใส่เลยกระดูกถือว่าแข็งโป๊กเลยนะครับ ต่อยมานานกว่าแล้วกันแหละจำนวนไฟมันเยอะกว่านะไอ้เพชรนิพนธ์เนี่ย อัดของแข็งๆมามากพอสมควรนะครับ หัวจิตหัวใจมั่นคงดีเหมือนกันคู่นี้ไอ้เพชรนิพนธ์ก็หัวใจดีครับตัวเนี้ย แต่เวทจะเล็กกว่านิดนึงทั้งคู่แหละมันต่อยร้อยแปดร้อยถึงร้อยสิบวันนี้ก็มาประกบไว้ร้อยสิบสามต่อยกลางวัน นานๆต่อยทีนึงครับไอ้เพชรนิพนธ์ตัวเนี้ยแต่ว่าสองไฟหลังนี้โอ้โชว์สวยมากเลย กดน็อกคู่ชกสองไฟติดนะครับในก็ปั้มรัดมาตีเรื่องตรังเสียบแดงลึกกอดรัดเฟือตีอ่ะ ตัวนี้ผมมองเลยผมไม่ใช่หมอดูหรอก ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตากล้าชี้ไว้เลย พูดไว้เลยสไตล์ผมไอ้เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินตัวนี้จะไปได้ไกลกว่าทุกตัวของคุณแป้ง <coughs> แป้งปอมงคลอินเนี่ยไอ้ตัวนี้จะไปได้ไกลที่สุดของค่ายนี้ณตอนนี้นะครับเพราะว่า มันมีลูกหัวใจลูกขยันลูกแม่นลูกคมลูกสั่งจ่ายขอให้ไอ้เด็กคนนี้อยู่ในระเบียบวินัยเท่านั้น พูดไว้ชัดนะครับ คุ้นชินเวทีนี้กว่ามันต่อยในศึกในสายช่องเจ็ดนี้มันก็เคยมาบ่อยนะครับคู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับเบื้องต้น ชอบเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน แหมไอเด็กคนนี้นี่ผมว่าหัวใจมันได้นะครับมีลูกสั่งจ่ายด้วย ชอบว่าคุ้นชินเวลาและบรรยากาศกว่ามีลูกแม่นลูกคมนะครับไปคู่ที่สองเลย ไอ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูลเกียรติเพชรแหละ ร้อยสิบสองปอนด์โหพยัคฆ์ร้อยสิบสองเลยเหรอ จะพบกับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มหรือไอ้สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ บอรุ่งโรจน์อะไรก็ว่าไปของอยู่กับพี่อันสุขุมวิทนะครับ พยัคฆ์ตัวนี้ซ้ายนะครับ ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองวดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้ง ฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดีครับดักเตะดักแทงสวยงามเตะแล้วพับเตะแล้วขา เกาเกากึกกระดูกแข็งป๊อก ทีมผู้จัดครับวันนี้บรรยากาศดีแน่แต่ว่ามันหายไปเก้าเดือนสิบเดือนเกือบปีอ่ะไอ้ตัวเนี้ย เก้าเดือนสิบเดือนนะครับ ล่าสุดนี้ว่าจะได้ต่อยแล้วแหละช่องเจ็ดก็ดันถอนไปซะเพราะว่ามีการป่วย เกี่ยวกับโรคผิวหนังแหละพูงูสวัสดอะไรเขานั่น แต่ว่าก่อนจะหายไปฟอร์มเทพมากนะครับไอ้ตัวเนี้ย ชนะติดติดนี่หกเจ็ดไฟข้ามหลายปีนะครับนะมันนานๆต่อยทีนึง เรื่อง ธาตุมวยอาวุธมวยสมองมวยนี้ไม่ต้องไปถามถึงครับนะอยู่ที่สภาพมันเพราะว่าหายไปนาน เวทก็จะเล็กกว่าหน่อยมันต่อยร้อยแปดปอนด์นะครับ นี่ก็ปล่อยมาเลยร้อยสิบสองไม่เกินร้อยเก้าอ่ะที่ผ่านมา ต่อยในถิ่นในบ้านครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นแหละในก็ปั้มรัดมัดตีดึงแปลงสแปลงทะลึกแทงนกขาป้องกันตัวอยู่ที่สภาพที่มันหยุดนานครับเหลี่ยมตัวสมองมวยอาวุธมวยไม่ต้องถามหา ไปดูสิงห์เพชรครับ ไอ้นี่ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกสนสู้เข่าอาชีพนะครับรวดเร็วไวดุดันขยันไอ้สิงห์เพชรตัวเนี้ย ทรงแข็งแรงดีครับนะสูงลอยกว่านิดนึงด้วย ถีบก็พอมีเห็นครับเตะซ้ายหน้าทำเป็นเกาเกากระดูกแข็งป๊อกเหมือนกันแหละไอ้ตัวเนี้ย ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> ต่อยประจำประจำสม่ำเสมอกว่า จากฟอร์มดีๆเนี่ยสองไฟก็แพ้แล้วนะจากฟอร์มเมื่อก่อนดีๆอ่ะมาแพ้สองไฟติดแล้ว นานๆข้ามมาช่องเจ็ดทีนึงครับจากศึกสายเพชรยินดีสู่พลังใหม่ ต้องเอาแบบนี้เพราะช่วงหลังต่อยพลังใหม่ ลูกขยันลูกแข็งแรงมีให้เห็นตลอดเกมครับนะ แต่ว่ามัน ต่อยร้อยสิบสามปอนด์แล้วนะช่วงหลังเนี่ยล่าสุดจริงๆก็ต่อยร้อยสิบห้านู่น วันนี้มาต่อยกลางวันแสกๆโดนบีบนะครับถ้าต่อยร้อยสิบสาม ร้อยสิบห้าโดนบีบลงมากลางวันร้อยสิบสองนะไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันนะเคยมาที่นี่ก็ตั้งแต่ปีหกหกอ่ะแพ้ไปแพ้ไอ้ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนั้น หัวใจมั่นคงธาตุมวยทนทรหดทนตีนทนมือดีครับ สภาพร่างกายดีกว่าเพราะต่อยประจำประจำแต่ว่ามันโดนบีบลงมาต่อยกลางวันแสกๆนี่สิปัญหาของมันนะ คู่นี้ ในเมื่อทรงแบบนี้ครับนะ คนหนึ่งพองขึ้นไปไอ้พยัคฆ์คนหนึ่งบีบลงมาไอ้สิงห์เพชร ผมชอบเบื้องต้นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับชอบไอ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูล มวยในเครือผู้จัดต่อยในถิ่นในบ้าน เหลี่ยมตัวเหลือกินอยู่ที่สภาพมันเท่านั้นนะครับ ไปคู่ที่สามครับ เกาะเตากระเป๋าลิงกี้มันมาแล้วไอ้เตาเหล็ก เพชรสมนึกล่ะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์จะพบกับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มไอ้กะเหลี่ยงปาปาขยอ เกาะเต่าตัวนี้ซ้ายครับ เดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยเตะซ้ายหนักแน่นมันจำนวนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่อง แบบไฟเตอร์มีทุกลูกไอ้เต่าเหล็กเนี่ยบูสู้ตุลุดแน่นอนครับทรงแข็งแรงดีแลกเลยลืมตายไปเลย ลูกสู้ลูกบูลูกบ้าลูกขยันมีเยอะ เปิดหน้าเปิดตาใส่ไม่ยั้ง นึกอะไรได้มันใส่มาหมดนะครับนะ ป้องกันตัวไม่เป็นแบบโดนสวน หล่นก็มีนะครับนะ วันนี้เล็กสั้นกว่าชัดเจนปล่อยๆก็น้อยกว่านิดนึงนะครับ เรื่องกระดูกมวยไม่ต้องถามถึงครับแข็งป๊อกแน่นอน เตะขาต่อยหมัดเจาะยางข้องกระจกสุดโหดอำมหิตไอ้เต่าเหล็กเนี่ย ต้นๆอันตรายมากครับวันนี้ แต่ว่าช่วงหลังนานๆต่อยทีนะรู้สึกว่าช่วงหลังอ่ะ ไอ้ หมาญี่ปุ่นกัดมันก็เลยห่างเวทีหน่อย มอเตอร์ไซค์ มีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ได้ข่าวว่าแบบนั้นนะครับนะ แต่ว่าล่าสุดมันกลับมาครับมาอัดนอกคู่ชกนะครับนะ แต่มันต่อยแค่ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบนะวันนี้ปล่อยมาร้อยยี่สิบเอ็ดเลยแล้วไอ้เต่า เคยแพ้มาครับในบ้านเลยที่ร้อยเอ็ดเกียรติเพชรสังจรวันนั้น ไอ้เต่าแพ้นะครับโดนเตะนับวันนั้นแพ้เลยนะครับนะแพ้คะแนนแหละมันโดนนับ ในก็กอดมัดรัดเฟือตีตามทรงครับ วงนอกอันตรายแน่นอนไอ้ตัวเนี้ย หัวใจนี่แกร่งดังหินผาแต่ว่าก็พลาดโดนนับเป็น โดนน็อกเป็นนะครับมันก็พลาดได้เพราะว่ามันเปิดหน้าใส่เลย ไปดูเพชรมงคลครับไอ้นี้ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเหมือนกันฝีมือครบเครื่องไฟเตอร์เจอกันคู่นี้มีทุกลูกไอ้เนี่ย บูสู้ดุดันขยันครับพวกบ้าพลังใส่กันแน่นอนคู่นี้ สูงยาวใหญ่กว่าชัดวันนี้ ปล่อยๆก็ใหญ่กว่าตัวคนก็ใหญ่กว่า แต่ว่านานๆก็ต่อยทีหนึ่งเหมือนกันไอ้เพชรมงคลตัวเนี้ย ช่วงหลังสภาพร่างกายก็ดูกรอบๆครับแต่ว่าล่าสุดนี่อัดน็อกคู่ชกมา แต่ว่าเป็นตอนเย็นหรอก เคยบุกไปชนะไอ้เต่าเหล็กถึงถิ่นแล้วนะครับที่ร้อยเอ็ดวันนั้นเกียรติเพชรสัญจรแหละ ได้นับแล้วก็ประคองเกมเข้าป้ายไปในนี่ปั้มรัดมัดตีดึงแรงเสียแปลงทะล็อกรัดกอดรัดเฟือตีอ่ะบูเจอบูดุเจอดุ ไอ้คู่เนี้ย ใส่กันยับไฟลัดเดือดพล่าน หัวใจมั่นคงทั้งคู่ธาตุมวยดีทั้งคู่แต่ว่าก็แพ้น็อกเป็นทั้งคู่เพราะว่าไม่ค่อยป้องกันตัวนะครับ แต่ว่าสภาพร่างกายผมว่าเพชรมงคลช่วงหลังก็กรอบหน่อยนะ คู่นี้นี่รับประกันความเดือดเดือด ล้านเปอร์เซ็นต์ บูเจอบูบ้าเจอบ้าแน่นอน ใส่กันยับ เบื้องต้นครับผมชอบไอ้เต่าเหล็กเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้เบื้องต้นชอบไอ้เต่าเหล็กนะครับ ลูกสู้ลูกขยัน สภาพร่างกายผมมองว่าจะดีกว่านะครับแต่ว่ามันเล็กคือไอ้เต่าเนี่ยจะแพ้ชนะไม่รู้มันสู้ตายแน่นอน นะครับไม่มีคำว่ามันจะสู้หรือเปล่ามันสู้แน่นอนมวยอย่างนี้มันก็เลยน่าชอบน่าเลือกน่าจิ้มน่าเล่นนะครับ ไปคู่เอกของรายการคู่ที่สี่ ไอ้ราชเดช ที เอ็น มวยไทย ก็ทีมเจ๊นุ่มนิ่มคนสวยแหละครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์จะพบกับโปเยแอดสันป่าตองหรือว่าวอสันใต้ ราชเดชตัวนี้ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นแล้วนะช่วงหลังเนี่ย เมื่อก่อนมันก็ตั้งรับอย่างเดียว เตะซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไวดีมีเหลี่ยมหักล้มแต่ทิ้ง ถีบไม่จุกจิกกวนใจดีดักเตะดักแทงสวยงามเลยไอ้ราชเดชตีนซ้ายนี่โห ทั้งหนักทั้งแรงทั้งคมนะครับ สูงลอยกว่าชัดเจนวันนี้แต่ว่าจะบางๆหน่อย ปล่อยๆก็น้อยกว่าครับ ช่วงหลังนี่โหจัดมันเสร็จแต่เบอร์ดีๆของแข็งๆเลยนะครับนะกลายเป็นมวยมีเกรดไปดีไปแล้วนะครับไอ้ราชเดชเนี่ย อาจจะแพ้บ้างชนะบ้างปะปนกันไปแต่ว่ามันใส่แต่ของดีๆมานะครับนะ บางตัวไอ้โปเยยัง ไม่กล้าต่อยเขานะที่มันต่อยมาดีเซลเล็ก ของเสี่ยโบ๊ทอย่างเงี้ย ไอ้วุฒิกรอย่างเงี้ยมีแต่ของขึ้นห้างนะครับมันอาจมาปีมงปีใหม่อย่างเงี้ย ศอกถือว่าคมครับไอ้ราชเดชตัวเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ต่อยกลางวันนานแล้วสิ ช่วงหลังเนี่ย หลังจากไปอัดแต่เบอร์แข็งๆเนี่ยไปต่อยแต่ตอนเย็นนะ หัวจิตหัวใจมั่นคงดีครับถ้าทรหด อดทนสูงจะตายจะตายมันก็ฮึดมาสู้เจ๊นุ่มนิ่มไปที่มุมจิตวิทยาสูงกลัวเขาเหรอนักมวยบอกไม่กลัวอ้าวไม่กลัวก็ต้องสู้มันฮึดมาเตะไอ้ปานเทพ ร้องไห้งากเลยแต่ว่าเขาชูเสมอวันนั้น ชัดเจนนะครับ บรรยากาศดีหน้าเสือก็สู้ทุกราคาครับทีมนี้ ในก็ปั้มตีตามจังหวะมวยแทงแล้วคาป้องกันตัวนะครับนะ แต่ผมมองว่ามันบังมวยซ้ายแต่มันบังอาวุธขวาเขาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะไอ้ราชเดชผมมองแบบนี้ ร่างกายช่วงหลังนี่ถือว่าดีเลยนะครับนะ อัดแต่ของแข็งๆมาทั้งนั้นกระดูกแข็งป๊อกแหละไม่ต้องไปถามถึง ไปดูโปเยแอดสันป่าตอง ไม่ใช่หนังจีนเรื่องสมัยเก่านะ ยุคแปดสิบ เก้าสิบนะหนังโปเยนะไอ้นี่ไอ้ชื่อนักมวย ไอ้นี่ขวาครับ เดินไม่ได้ถอยมวยเป็น แต่ก็ถนัดตั้งรับเหมือนกันแหละจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ก็เตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักผมจะทิ้งถีบ จุกจิกกวนเจดีครับดักเตะดักแทงสวยงาม วันนี้สั้นกว่านิดนึงแต่ว่าจะหนากว่าได้หนาๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่นักตัวนี้ไม่ค่อยขยัน แต่ว่าออกแล้วสวยงามมากครับจะออกเน้นๆเนื้อเนื้อคมๆเลยนะอาวุธตัวนี้ ต่อยช่องเจ็ดสีช่วงหลังนี่เป็นพระเอกครับฟอร์มดีมากฟอร์มมันดีกว่ากันน่ะ บรรยากาศดีครับทีมเสี่ยแอดสันป่าตองพ่อเลี้ยงเขาเรียกเขาเรียกแอด อัดฉีดทุกไฟต์นักมวยก็มีกำลังใจเพราะลูกพี่มีตังค์อ่ะ มีตังค์แล้วก็อัดฉีดน่ะบางคนรวยขี้ก็ไม่ให้หมากินก็มีนะครับนะ ขวัญสองบุญตาน่าจะมีลูกพี่แบบนี้มั่ง ในนี้ปั้มรัดปฏิเรื่องแรงสแปงทะลึกแข็งแล้วขาป้องกันตัวครับหัวใจดีธาตุมวยมั่นคงนะครับพอกันแล้วนะเรื่องหัวใจเรื่องธาตุมวยในนี่มีขวางมีป้ายสู้นะครับไอ้ตัวเนี้ย ทรงนี่แข็งแรงดีเลย หมัดศอกนี่ไว้ใจได้ครับนะเก่าเก่าพอกันกระดูกแข็งป๊อกเลยแหละ คู่นี้เนี่ยในเมื่อทรงเป็นแบบนี้ครับฝีมือชนฝีมือเลย ลูกแม่นลูกคมมีทั้งคู่นะ มีสิทธิ์ แตกได้สูงผมว่ามีศอกทั้งคู่มีสิทธิ์แตกสูงคู่นี้ คู่นี้ต้องบอกว่าโห ประกบได้ดีครับผมบอกแบบนี้เลยคู่นี้รักพี่เสียดายน้องเลยใครจะว่ายังไงก็ตามวิเคราะห์ได้ส่งมาขนาดนี้รักพี่เสียดายน้องต้องดูรูปร่างเนื้อตัว วันช่างเป็นหลักเลยไอ้คู่นี้เบื้องต้นผมชอบไอ้โปเยแอดสันป่าตองแต่ผมรักพี่เสียดายน้องมากครับชอบโปเยแอดสันป่าตองเบื้องต้น คือว่าหนึ่งมันไม่แพ้มวยซ้ายแหละ สองหน้าเสือทีมแสแอดสันป่าตองที่ช่องเจ็ดสีไม่เป็นรองใครแล้วชั่วโมงช่วงหลังนี้ไม่มีเป็นรองใคร แอดสันป่าตองที่นี่นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ